ช้ำใจนะฮะก็โอ้นี่เลยลิ้นสุดที่รักนะฮะ ก็โดนจนได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะมาได้ร่วมสนุกกับเพื่อนๆของเขาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เออ จะเริ่มยังไงดีก็วันนี้มามาต่างประเทศนะครับนี่คือประเทศนิวเชฟนะครับก็วันนี้บุกเขื่อนขุนด่านนะครับที่นครนายกก็รถสวยๆเยอะมากนะครับพาน้องกล้วยนะครับมามาเจอเพื่อนๆของเขานะฮะเนี่ยค่อนข้างเยอะเพื่อนเขาเยอะเลยนะครับแต่ละคันก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราพา ไปดู ที่พักนะแล้วก็เดี๋ยวให้ถ่ายภาพรวมๆไปดูอีกทีนึงแล้วกันว่าวันนี้ มันจะเป็นยังไงสนุกไหมนะก็ นี่เลย นี่กับกับวีนะครับ เจอกันในงาน เช่
ครับมิตติ้งประเทศนิวเชฟปีหกนะครับ
อันนี้เป็นที่พักของเรานะฮะเมื่อเมื่อเมื่อคืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้ฮะเราก็จะพาน้องกล้วยของเราเนี่ยครับ ไปเจอกับเพื่อนๆของเขาอีกนะฮะแต่อาจจะไม่มากเท่าเมื่อคืนนะครับแต่ว่าเราจะไปขี่รถเล่นกันนะครับแล้วก็จะไปถ่ายรูป เก็บเดี่ยวเก็บคู่อะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าจัดเต็มนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันไม่สามารถถ่ายเรียงคันได้เพราะมันเยอะจริงๆเพื่อนๆมันเยอะจริงๆมันเยอะมากแต่ละคันเนี่ยสุดทั้งนั้นเลยนะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้ เป็นแบบเรียงคันนะครับเราวันนี้ก็ เหลือน้อยนิดแล้วบางคนเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศภาพหน้าเขื่อนอีกสักรอบหนึ่งครับผมนะฮะ
รถแบบนี้อยู่เป็นอมตะ ชาร์เจอร์ปี เจ็ดสิบ ออกแบบดีมาก ถ้าดูแลดีๆ วิ่งได้ร้อยปีเลยล่ะ
อมตะเหรอ
เหมือนครอบครัวนะดอม สร้างให้ดี ดูแลให้ดี
อ่ะนะครับก็จบแล้วนะครับกับทริปประเทศนิวเชฟนะฮะก็ถือว่าจบด้วยดีนะฮะสนุกมากนะครับ ด้วยการรวมตัวรถนิวเชฟนะครับ สวยๆนะฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะจึง เอ่อไม่สามารถ บ่งชี้ได้แต่ละคันละคันละคันเพราะมันเยอะจริงๆเพื่อนๆนะแล้วตอนนี้ เรียกอะไรอ่ะของเพื่อนๆน้องกล้วยเนี่ยที่ยังอยู่นะครับแล้วก็ พยายามเก็บ ภาพให้ได้เยอะที่สุดนะฮะก็ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ เราก็จะพา น้องกล้วยไป จำศีลเหมือนเดิม <laughs> นะฮะแล้วก็ รอทริปต่อไปนะนะก็จะเป็น จะเป็นเพื่อนๆของเขานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับ New Shape ไม่หล่อตรงไหน นะให้เอาปากกามาวงนะฮะก็ยังไงก็ฝากด้วยกับ ฝากติดตามนะฮะฝากติดตามฝากดูรถคนอื่นอาจจะเป็นนอกกระแสนะฮะทางทางผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นรถที่ใช้ดีเลยแหละนะครับแล้วก็เป็นรถที่แต่งแล้วสวยนะครับและมันก็หมดเจนแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น ตำนานกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ตามนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาน้องกล้วยนะครับขึ้นสไลด์ กลับบ้านเพราะว่ารถเรา มาไม่เหมือนใครอยู่แล้ว <laughs> นะครับ ลำบากหน่อยแต่มันก็โอเคเลย โอ้ยแอร์เย็นฉ่ำ อืม
Set up by N R S Shop.